แน่นอนครับต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ฉบับแปลเป็นภาษาไทยสำหรับช่องของคุณ Thai War Machines ในหัวข้อ New สองพันยี่สิบหก HQ เก้า โดยไม่มีหัวข้อหรือวงเล็บตามที่คุณขอ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai War Machines ช่องที่อัปเดตเรื่องราวด้านกองทัพและเทคโนโลยีทางการทหารเพื่อผู้ชมชาวไทยโดยเฉพาะ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดในโลก นั่นคือ HQ เก้า รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ระบบ HQ เก้า ได้รับการเปรียบเทียบกับระบบ Patriot ของสหรัฐอเมริกาและ เอส สามร้อย ของรัสเซียถือเป็นคำตอบของจีนในการพัฒนาอาวุธป้องกันภัยทางอากาศระยะไกล ซึ่งตอนนี้กลายเป็นที่จับตามองในระดับภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประเทศไทยที่กำลังยกระดับศักยภาพทางทหารด้านป้องกันภัยทางอากาศอย่างจริงจัง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ของ HQ เก้า ไม่ได้มีแค่ตัวเลขใหม่แต่มีการพัฒนาในระดับกลยุทธ์มันมาพร้อมกับเรดาร์ที่แม่นยำยิ่งขึ้น ระบบนำวิถีที่เร็วขึ้นและการตอบสนองที่ว่องไวกว่าเดิม เดิมที่ HQ เก้า ออกแบบมาเพื่อรับมือกับเครื่องบินรบ โดรนและขีปนาวุธร่อนแต่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มันสามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธพิสัยไกลได้ด้วย ซึ่งถือเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากในการรับมือกับสงครามยุคใหม่ ระบบนี้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร และยิงทำลายได้ที่ระดับความสูงถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเจ็ตระดับสูง โดรนที่บินต่ำหรือแม้แต่เครื่องบินล่องหน ระบบนี้สามารถจัดการได้หมดเรดาร์ของ HQ เก้า เป็นแบบ phased array ที่สามารถติดตามเป้าหมายหลายจุดพร้อมกัน ทำให้ผู้ควบคุมสามารถเห็นภาพสถานการณ์ทั้งหมดได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ HQ เก้า ยังมีระบบต้านทานสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี ซี เอ็ม ได้ดีขึ้นทำให้แม้ศัตรูจะพยายามรบกวนสัญญาณหรือก่อกวนระบบ มันก็ยังสามารถล็อกเป้าและทำงานได้อย่างแม่นยำ ในยุคที่สงครามไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในสนามรบ แต่ในระบบดิจิทัลด้วยความสามารถแบบนี้จึงสำคัญมาก ในเชิงโครงสร้าง HQ เก้า ถูกติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกทางทหารขนาด แปดคูณแปด รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก มีการปรับปรุงให้แข็งแรงขึ้นทรงตัวได้ดีขึ้น และเปลี่ยนแปลงดีไซน์ของท่อยิงให้ทันสมัยมากขึ้น รถยิงแต่ละคันจะบรรทุกจรวดได้ สี่ ท่อ และสามารถเติมกระสุนใหม่ได้อย่างรวดเร็ว เหมาะกับการใช้งานทั้งในพื้นที่ชายฝั่ง ภูเขาหรือรอบเมืองใหญ่ซึ่งมีภูมิประเทศที่หลากหลายแบบประเทศไทย สำหรับประเทศไทยระบบนี้จะช่วยเสริมแสนยานุภาพในการป้องกันภัยทางอากาศอย่างมีประสิทธิภาพ ประเทศไทยอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ มีเส้นทางการบินระหว่างประเทศและความเสี่ยงจากความขัดแย้งในภูมิภาค HQ เก้า จึงอาจเป็นคำตอบในการสร้างเกราะป้องกันให้กับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันฐานทัพโรงงานสำคัญเมืองใหญ่หรือสนามบินทางยุทธศาสตร์ HQ เก้า สามารถเป็นด่านแรกในการหยุดยั้งภัยคุกคามทางอากาศได้ หากทำงานร่วมกับระบบระยะสั้นอย่าง Spider หรือระบบระยะกลางอย่าง วี แอล เอ็ม ไอ ซี เอ และ ซี เอ เอ็ม เอ็ม ประเทศไทยจะสามารถสร้างระบบป้องกันแบบหลายชั้นที่มีประสิทธิภาพ HQ-9 ยังมีระบบควบคุมที่ล้ำหน้าเรดาร์รถยิงและรถสั่งการสามารถเชื่อมต่อกันแบบดิจิทัล ช่วยให้ผู้บัญชาการสามารถควบคุมจากระยะไกลได้ ซึ่งเพิ่มโอกาสในการเอาตัวรอดจากการถูกโจมตี การกระจายตัวของระบบเช่นนี้เหมาะสมกับภูมิประเทศของไทยมาก ประเทศที่ใช้งาน HQ เก้า แล้วได้แก่ปากีสถานเติร์กเมนิสถาน และอุซเบกิสถาน ซึ่งใช้เวอร์ชันส่งออกชื่อ เอฟ ดี สองพัน หากไทยพิจารณานำเข้าระบบนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในภูมิภาคที่มีขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศระยะไกล รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ของ HQ เก้า อาจสามารถเชื่อมต่อเข้ากับระบบเครือข่ายสงครามยุคใหม่ มีการแชร์ข้อมูลแบบเรียลไทม์คัดกรองภัยคุกคามอัตโนมัติ และเชื่อมต่อกับดาวเทียมได้ หากประเทศไทยต้องการบูรณาการเข้ากับเรดาร์ชายฝั่ง กองทัพอากาศ หรือแม้แต่ระบบเฝ้าระวังของอาเซียน HQ เก้า ก็สามารถทำได้ ในด้านงบประมาณ HQ เก้า ถือว่าคุ้มค่ากว่าระบบตะวันตกหลายระบบ ทั้ง Patriot และ SAMP ที่ซึ่งเหมาะสมกับประเทศที่ต้องการเทคโนโลยีขั้นสูงแต่มีข้อจำกัดด้านงบประมาณ อนาคตของสงครามในภูมิภาคจะเน้นที่การป้องกันภัยทางอากาศและการสกัดกั้นเป้าหมาย ความสามารถในการยิงทำลายขีปนาวุธร่อน ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือโดรนฝูงขนาดเล็กจะกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลือก HQ เก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ระบบอาวุธ แต่เป็นเกราะป้องกันยุคใหม่ที่เคลื่อนที่ได้ มองเห็นได้และยิงได้อย่างแม่นยำ ขอบคุณที่ติดตามการวิเคราะห์ระบบ HQ เก้า ปี สองพันยี่สิบหก กับ Thai War Machines หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ และความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน พบกันใหม่ในตอนหน้า Thai War Machine ขอให้ทุกท่านปลอดภัย และภูมิใจในแสนยานุภาพของชาติไทย